สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้ บ้านไร่วังพยอมก็จะมาเพาะ นี่ค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ นี่คือลูกของอะไรหรือว่าฝักของอะไรนะคะ นี่เขาเรียกว่าลูกหรือว่าฝักของไก่ฟ้าพญาลอนะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาเป็นแบบนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ไม่เคยเห็นนะคะ แต่ ลูกนี้ คือคุณกิตินัยสารพีช่องกิตินัยสารพีเป็นคนส่งมาให้นะคะ เพื่อได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม นี่ค่ะ เม็ดของละของเขาทำไมเป็นแบบนี้ล่ะคะ เป็นใบๆแบบนี้หรือเปล่าคะ ยังไงก็ น้าเล็กช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะ ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ เป็นใบๆเล็กๆแบบนี้หรือเปล่าคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ไหมคะ เหมือนใบของ จำพวกประดู่นะคะ แต่จะใบจะแต่จะย่อมลงมานะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเพาะได้ยากน้อยหรือว่า มากน้อยแค่ไหนนะคะ เขาเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวรู้นะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดเขาใช้ได้หรือไม่ ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ ว่าเม็ดไหนใช้ได้หรือว่าเม็ดไหนใช้ไม่ได้ ก็รอต้องรอเขางอกนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ หรือว่าเคยเพาะ ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมบ้างนะคะ ว่าเขาเพาะกันแบบนี้หรือเปล่า เพาะผิดสูตรหรือเปล่านะคะ แต่น้าเล็กเคยชมคลิปของน้าเล็กนะคะ บอกว่า ได้มาสามลูกสามฝัก แต่เพาะขึ้นได้สองต้นหรือสามต้นนะคะ เดี๋ยว บ้านไร่วังพยอมก็ จะลองเพาะแค่อันนี้ก่อนนะคะ และส่วนอันนี้เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะเอาไปเพาะอีกแบบหนึ่งนะคะ เพียง เอาใจช่วยบ้านไร่วังพยอมให้เขาขึ้นดีนะคะ อันนี้เป็นดินพิเศษนะคะ เพราะว่าเห็นเมล็ดของเขา รู้สึกว่าจะบอบบางมากนะคะ ก็เลยใช้ดินพิเศษนะคะ ที่ใช้ ร่อนแล้วนะคะ อันนี้คือ บ้านไร่วังพยอมไปเหยียบก็เลยแน่นติดกันหมดเลยนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาช่วยเพาะ เมล็ดของ ไก่ฟ้าพญาลอนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ